เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งหลังจากขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้วบาง บู๊ย พู้นนะครับ แตกสวดๆ กระโดดดองๆ เลย ปาด อันนี้ยังเอาบ่เบิดเด้ครับนี่ พู้น เอามาส่วนหนึ่งครับ เอามาส่วนหนึ่งยังเอาบ่เบิด ยังอยู่ในหนองอีกนะครับ หลายเติบ ประมาณเคิ่งหนึ่งท่อกันหมดแล้วครับ เบิ่งครับ ปาด ปาด เบิ่งครับ เบิ่งใกล้ๆ โอ้ มันเห็นบ่ล่ะเนาะ เบิ่งครับ นี่ครับคือปลาเพาะพันธุ์เอง สดๆ จากฟาร์มอุทัยพันธุ์ปลาน้ำจืดครับ จังหวัดอุบล ม่วง 30 ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง บู๊ย ให้เบิ่งใกล้ๆ <coughs> เดี๋ยวผมจะซาวขึ้นมาเบิ่งเด้อ ดีครับ นี่ครับ จังได๋หนอ พู้นนะ ปลาตะเพียนเบอร์สวยๆ งามๆ ครับ นี่ครับ นี่ครับ หลายหลายหลายคัก หลายคักครับ นี่แหละครับ คืออยู่ฟาร์มนะครับ อยู่ฟาร์ม บรรยากาศอยู่ฟาร์มก็ประมาณนี้ครับ ขึ้นปลาคู่มื้อครับ ไปขายอยู่ประมงนะครับ ประมงอุบล อยู่แถว ม.ราชภัฏอุบลราชธานีครับ ตา ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังอีก ให้ข่าวเนี่ย <laughs> นี่ครับ คนบุกเบิก
หัวขาวๆ นี่ละ
หัวขาวๆ นี่แหละครับ โอ้ย นี่แหละครับ อยู่กับปลา
ประจำ อยู่กับปลากับวัว
อยู่กับปลากับงัวนี่แหละครับ อยู่กับธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ อยู่กับธรรมชาติครับ บรรยากาศ เสียงนก เสียงไก่นะครับ พู้นละครับ ฟาร์มบักกว้างขวางเลยครับ แวะเข้ามาเบิ่งได้นะครับ แวะเข้ามาได้ ผู้ใดสนใจปลานะครับ แวะเข้ามาเบิ่งได้ หญ้าก็หลายเด้อครับ หญ้า เพราะว่าฝนตกเนาะ ฝนตกหญ้าขึ้นเต็มเลยครับนี่ พ่อเราก็จะมาตัดหญ้านะครับ พ่ออุทัยนะครับ ก็จะเอาน้ำลงครับ เอาขึ้นมาบ่เบิดครับ แต่ว่าก็เลยเกยน้ำลงคือเก่านะครับ ก็จะเอาไซส์อื่นๆ ลงมาผสมอีกนะครับ มาคละกันครับ แล้วก็คัดไซส์นะครับ เอาขึ้นไปคัดไซส์อีกทีหนึ่ง พู้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พู้นกระโดดดังจบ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 อยู่ เอาฟังเสียงเบิ่งครับ นี่คือปลาใหม่ๆ ครับ มันแข็งแรงครับ ปลาใหม่ๆ นี่แข็งแรงครับ เอาขึ้นปั๊บ ส่งขายปั๊บโลดครับนี่ นี่ครับ พู้น นี่ครับ โอ้ย <laughs> เป็นตาออนซอนเนาะครับเนาะ เป็นตาออนซอน มีทุกชนิดครับ สอบถามได้ครับ มีทุกชนิดเลยนะครับ นี่พ่อกะสิมาตักนะครับ ตักขึ้นแล้วเอาไปพักไว้แพอยู่บนบ้านนะครับ พักไว้สักพักหนึ่ง ให้มันหายเมื่อย โอเคครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวสิลงยูทูบให้เบิ่งนะครับ ติดตามลงเพจให้เบิ่งนะครับ จังใดก็ฝากติดตามเพจอุทัยพันธุ์ปลานี่ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ